นอกจากเงื่อนของตัวเลขสวนะฮะยังมีอีกเงื่อนหนึ่งที่เขาบอกว่าอยากจะให้มีการเคลียร์ซะก่อนนะครับก่อนที่จะมีการโหวตนายกอะไรต่างๆนานาก็คือปมถือหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธา วันนี้คุณสนธิญาสวัสดีไปยื่นร้องต่อกกต.นะฮะบอกให้กกต.เนี่ยส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนที่คุณพิธาเนี่ยจะไปนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณสนธิญาบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะสกัดกั้นแต่อยากให้คุณพิธาเนี่ยเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยเพื่อจะได้รับตำแหน่งอย่างสง่างามครับ คุณสนธิญาบอกว่าถ้าไม่ทำให้เรื่องนี้ชัดเจนเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายตามมาได้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดนั่งตำแหน่งนายกไปแล้วเนี่ยแล้วศาลรัฐธรรมนูญมาชี้ทีหลังว่าคุณพิธาเนี่ยมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครสสและการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เซ็นนะฮะลงนามในการส่งผู้สมัครสสทั้ง400เขตอาจจะทำให้ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งนั้นกลายเป็นโมฆะได้รวมถึงถ้าเกิดไปนั่งตำแหน่งนายกแล้วมีการเซ็นอนุมัติโครงการต่างๆของรัฐบาลใหม่เนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาคุณสนธิญาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนเพราะว่าเรื่องนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรสลับซับซ้อนมากนัก อีกทั้งปปช.เองก็ออกมาระบุว่าได้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเรื่องหุ้นไปแล้วถ้ากกต.ยังไม่มีกระบวนการยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเนี่ยอีก2อาทิตย์คุณสนธิญาจะไปยื่นร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วถ้าเกิดภายใน60วันยังไม่เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกนะคุณสนธิญาบอกว่าเขาเองนี่แหละจะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเอง ยืนยันครับที่ทำแบบนี้ไม่ได้ต้องการจะสกัดกั้นคุณพิธาแต่ถ้าเกิดคุณพิธามองว่าการถือหุ้น ไอทีวี ไม่มีผลตามกฎหมายเพราะได้ยุติการประกอบธุรกิจสื่อไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นคุณพิธาน่าจะต้องไปยื่นต่อปปช.ทำไมว่าเป็นผู้จัดการมรดก และเท่าที่ทราบก็ไม่ได้ยื่นหลังจากเป็นสสปี 62 และ 2-3 ปีด้วยกัน ซึ่งยังไม่รู้ว่าหากผิดจะมีผลย้อนหลังหรือไม่ดังนั้นนะฮะควรตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าเกิดไปเป็นนายกแล้วจะได้เป็นนายกอย่างใสสะอาดถูกต้องตามกฎหมายถ้าเกิดไม่ตรวจสอบเสียตอนนี้อาจจะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นมากกว่านี้ได้ นอกจากนี้คุณสนธิญายังฝากถึงสวที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกบอกว่าอยากให้ท่านสวเนี่ยพิจารณาให้ดีว่านโยบายของรัฐบาลยังมีแก้มาตรา 112 อยู่หรือไม่ซึ่งก็จะรวบรวมรายชื่อประชาชนถวายฎีกาขอคืนเครื่องราชของสวและพรรคการเมืองที่ไปสนับสนุนการแก้มาตรา 112 ด้วย ขณะที่ศาลอาญาเองครับวันนี้นัดอ่านคำพิพากษากรณีของคุณช่อพนิกาวานิชนะครับผู้ช่วยผู้หาเสียงของพรรคก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้ถูกฟ้องกรณีไปโพสต์ข้อความตั้งแต่สมัยที่เรียนจุฬาเนี่ยมีการนำเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นบทกวีที่มีลักษณะพาดพิงสถาบัน ล่าสุดเนี่ยศาลบอกว่าได้พิเคราะห์พยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยก็คือคุณช่อพนิกาเนี่ยไม่มีความผิดตามกฎหมายนะไม่ได้ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เพราะไม่ใช่การนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายหรือตื่นตระหนกต่อสังคม โดยข้อความแรกเนี่ยศาลบอกว่าเป็นการเปรียบเปรยถึงสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น ส่วนข้อความที่ 2 เป็นการทำนายเพลงยาวพยากรณ์ซึ่งสาธารณชนทั่วไปรับรู้อยู่แล้ว มีการเผยแพร่และตีพิมพ์อยู่ทั่วไปเนี่ยล่าสุดศาลก็เลยมีคำสั่งให้ยกฟ้องเรื่องนี้นะครับ
คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงๆว่าเอ๊ะมันคือตอนไหนเพราะว่ามันนานมากเลยคุณผู้ชมอันนี้ย้อนไปตั้งแต่ตอนปี
ครับ
64 หลังจากที่ตอนนั้นคุณช่อเนี่ยยังเป็นสสพรรคอนาคตใหม่อยู่นะครับแล้วมันก็มีการไปขุดโพสต์เก่าใน
อืม ครับ
Facebook ของคุณช่อก็มีคน่ย้อนไปเจอตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่ามีการโพสต์ข้อความบางอันที่คนก็มองว่าเอ๊ะอันนี้มันจะเข้าข่าย112หรือเปล่าแล้วก็เลยมีการไปฟ้องถึงศาลปรากฏว่าวันนี้เนี่ยศาลก็มีคำตัดสินออกมายกฟ้องนั่นเองนะครับ
ใช อืม